สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามา ปลูกยางพารา พื้นที่ใหม่ครับเพราะดีว่า เราได้กายางมาแล้วครับ เกือบ ประมาณสองร้อยต้นครับเพราะว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า <laughs> ถือว่าสองร้อยต้นนะครับ พอดีก็คงถ้า เขาเหลือเราก็จะปลูก ต้นคู่ไปเลยครับไปดูบรรยากาศครับ ก็จะเป็น ที่นาแบบว่ามันมันไม่มีน้ำนะคุณผู้ชม เพราะว่าที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอเวียงสาน้ำไม่มีแล้วครับ น้ำแห้งครับเพราะว่าเราก็เลยต้องปรับแผนมา ปลูกยางพาราเลยครับนี่ครับพื้นที่ก็ วันนี้ที่เราปลูกก็อีกสี่ไร่ครับมันหน้ามันแคบคุณผู้ชมแต่มันยาวนะครับยาวนู่นครับ ยาวไปประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ครับนี่ก็ญาติญาติ ญาติกันครับที่มาปลูกตรงนี้ครับ นี่พอดีก็ พอดีว่าคุณพี่ก็เอาข้าวโพดมาปลูกด้วยครับเพราะว่าเพื่อ ไปลืมใส่นั่นเด้อปุ๋ยเนอะลืมบอกผมเด้อ นี่ผมก็ใส่ปุ๋ยแบบนี้ครับผู้ชมง่ายๆครับ นี่ครับ ปุ๋ยชีวภาพของโซเล่ครับ ใส่กำมือ ก็ ความลึกก็ พอๆกับถุงนี่แหล้วครับผู้ชมแต่เราก็ปลูก ปลูกหน้ายางเอา เอา ต้นกิ่งไปทางทิศ ตะวันออกนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เพราะว่า ตอนเย็นๆมาแสงแดดเขาจะจะส่องมาทางทิศตะวันตกครับ นี่ครับทางทิศตะวันออกตรงนี้ครับคุณผู้ชม ทางทิศเหนือก็ได้ทิศตะวันออกก็ได้ครับแต่ขออย่าให้เป็นทิศตะวันตกครับ
มักมันโคตรกว้างไงเนี่ยเราหาที่ขวย
อันนี้เราก็ ขุดเพื่อให้
เราหาที่ขวยยันผมจะแม่เขาจมกันปลูกบนมัก
ขุด ขุมเล็กๆก็ได้ครับผู้ชมเพราะเราวันนี้ เราได้ทีมงานมาเยอะครับนี่ครับใส่แค่นี้นี่ ทีมงานมา
อ๋อมักมันกว้างขวยยาก
ก็น่าจะ สองร้อยต้นนี้น่าจะ ครึ่งวันน่าจะเสร็จครับตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ เกือบเก้าโมงวันนั้นผมมาทำกับ เพื่อนครับ สี่ไร่ งานสองคนเสร็จไปในสามโมงเย็น <laughs> วันนี้ก็ ทำภารกิจนะครับเพราะว่า นี่ไม่ใช่ต้นกล้ายางเม็ดนะครับต้นกล้ายาง ที่เราซื้อมานะครับเพราะว่าเรา เราไปถอนเม็ดมาไม่ทันนะครับต้องต้องเสียเงินแล้วครับวันนี้ครับต้นต้นต้าก็ที่จังหวัดน่าน อ่านี่ก็ของจังหวัด ระยองครับ สั่งมาครับ เราไม่ได้เลี้ยงครับวันนี้เราไม่ได้เลี้ยงต้นไว้ครับ ก็ถือว่ายาวนะครับคุณผู้ชมดู ถามว่ายาวไม่ยาวครับนี่ขนาดนี้ครับ ก็ หนึ่งสองสามน่าจะสามฉัตรได้นะครับคุณผู้ชม สูงเหมือนกันครับ สี่สิบห้าบาทถือว่าคุ้มนะครับคุณผู้ชม ก็มันก็ใช้แพงหน่อยนะครับแต่ว่าเราเราปลูกต้นคู่เดี๋ยวเราเอา ต้นเม็ดมาลงครับ <laughs> ตอนนี้ก็ลงต้นหลักไปก่อนครับ ปลูกต้นคู่ก็ข้อดีของเขาก็เรากรีดได้หลายต้นนะครับ พื้นที่นี่ นี่คือสองไร่นะครับ สองร้อยต้นถ้าปลูกต้นคู่ก็จะได้ สี่ร้อยต้นนะครับเวลากรีดทีก็สี่ร้อยต้นถือว่าเพิ่มพื้น เขาเลยเพิ่มต้นนะครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาคุณผู้ชมไว้เท่านี้แล้วครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ <laughs> วันนี้เราอยู่เวียงสา